สวัสดีค่ะพบกับ Airphit Channel วันนี้เราก็จะมาคุยกับ เอ่อแฟนไม่ใช่แฟนเออแฟนของเพื่อนนั่นแหละ ก็คือแบบว่าดิวมาจากเพื่อนอีกที เราไปดูกันว่าคณะนี้เขาเรียนกันยังไงนะคะเขาอยู่ที่ไหนเขามีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง สาขานี้เป็นสาขาเกี่ยวกับอะไรเอาจะไปดูกัน ไปดูกันเลยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อชื่อนัทนะ
เรียนคณะอะไรอ่ะ
ครับ อ่าคณะดุริยางคศาสตร์ครับ
อืมแกเรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนที่อ่ามันคือเขตตลิ่งชัน เป็นดุริยางค์ศิลปากรที่อยู่ที่ตลิ่งชันเป็นคณะที่ออกมาเดียวๆเลย
อ๋อเหมือนแยกสาขาเอ้ยเหมือนแยกคณะไปที่นู่นเลยเหรอ
ใช่คือคือจริงเราอ่ะเราอ่ะเป็นเขตวังท่าพระเว้ยแต่ว่าอยู่ดีๆอ่ะเขาแบบแยกแยกคณะเราออกไปเลย แล้วก็ไปอยู่แบบตลิ่งชันคณะเดียวเลยเดียว
คณะเดียวเพิ่งแยกปีนี้เหรอ
คือไม่รู้อ่ะเราเราก็แยกมันนะ นานแล้วนะรู้สึกว่าน่าจะสักพักแล้วอ่ะ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วมันเป็นมหาลัยเดี่ยวมีคณะเดียวเลยเหรอ
ใช่คือคณะเราอ่ะ เป็นมีคณะเดียวเลยที่ตั้งอยู่ที่ตลิ่งชันแต่ว่าคณะอื่นๆพวกโบราณพวกอักษรอ่ะมันจะไปตั้งที่เขตวังท่าพระแถว อ่า เขาเรียกว่าอะไรมทสนามจันทร์ปะ
อ๋อ
เออแถววังหลังอ่ะนั่นแหละนั่นแหละแถวนั้นเหมือนกัน
อืมทำไมถึงเลือกเข้าคณะนี้อ่ะ
เอาจริงคือเราเราจะเข้า อ่าพวกแบบนิเทศอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ว่าพอมาเห็นคณะนี้ก็คือมันมี ดนตรีมาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งซึ่งเราก็เป็นนักดนตรีของโรงเรียนมาก่อนแล้วเราเราก็แบบชอบในดนตรีอะไรอย่างนี้ด้วยพวก production พวกดนตรีพวกเบื้องหลังอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบเห็นคณะนี้มีแบบ มีสาขาที่แบบเราอยากเรียนเราก็เลยแบบเข้าคณะนี้มาใช่
อืมแล้วคณะนี้มีกี่สาขา
คณะนี้มี ประมาณสี่
อืมแล้ว
อ่าถ้าตอนรอบหนึ่งที่เราติดมาคือ ในในประกาศอะบอกว่ารับสามห้าเว้ย
อืม
แต่ว่าเอาจริงๆอะรับเข้ามาหกสิบห้าแล้วก็ตัดออกแล้วก็เหลือห้าสิบห้าสุดท้าย
อ๋อ แล้วแกรุ่นที่เท่าไหร่อ่ะ
เรารุ่นที่ยี่สิบสอง ใช่ใช่
อืม
ของคณะนะคณะรุ่นที่ยี่สิบสองแต่ว่าสาขารุ่นที่เจ็ด
โหเพิ่งเปิดเองเหรอ
เป็นสาขาหลักสูตรใหม่ ใช่ใช่ใช่เพิ่งเปิดเอง
อืมแกเรียนสาขาอะไรนะ
ธุรกิจดนตรีและบันเทิง อ่า
อืมแล้วเตรียมตัวยังไงก่อนเข้ามหาลัยอ่ะ
วิธีเตรียมตัวก็คือเอาจริงอ่ะคือเราไม่ได้ fix เลยเว้ยว่าเราจะเข้าคณะนี้สาขานี้โดยตรงแต่ว่า เราอ่ะแบบ พอเข้าม สี่ปุ๊บเรายึดมั่นกับตัวเองเลยว่าคือแบบจะเป็นเด็กกิจกรรมแต่ว่าก็จะไม่ทิ้งการเรียนด้วยซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งแบบม สี่ก็มีแบบวิ่งเริ่มวิ่งเริ่มมีวิ่งเอกชนเริ่มมีเป็นนักวิ่ง แล้วก็เริ่มมาฟอร์มวงฟอร์มวงโรงเรียนก็เป็นวงโรงเรียนไปแข่งนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำงานเบื้องหลังทำงาน production ทำงาน ตัดต่อนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นพิธีกรอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ก็พยายามทำทุกอย่างในโรงเรียน
อืม
แล้วก็แบบเลยเก็บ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 ผลงานมาก็ทำเป็น
อืม
port ใช่
อ๋อเหมือนแบบว่ามุ่งอยู่แล้วว่าจะเข้ารอบ port ให้ได้ใช่ป่ะ
ใช่เพราะเราขี้เกียจอ่านหนังสือเว้ยเออเราขี้เกียจอ่านหนังสือรอบสองรอบสาม
อืม
นั่นแหละ
โอ้แกเข้ารอบ port ก็มันมันต้องมีคะแนนพวกวัดระดับภาษาอังกฤษไหมอะ เข้ารอบ port
คณะเราไม่มีเลยไม่คณะไม่ไม่เรียกว่าคณะดิสาขาเราอ่ะไม่มีเลยแต่ว่าคณะคณะเราอ่ะที่เป็นสาขาอื่นอ่ะพวกชีวพาณิชย์ก็จะเป็นพวก sound engineer อะไรพวกนี้ใช่ปะแล้วก็พวกแจ๊ส พวกแจ๊สพวกคลาสสิกอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องใช้แบบ เขาเรียกว่าคะแนนเฉพาะ ทางของวิชานั้นๆอืม
อืม เราคิดว่าการเรียนของมหาลัยกับมัธยมอะต่างกันมากไหม
ใช่ ต่างกันมากเราว่าต่างกันมากเลยนะเพราะว่า ตอนมัธยมอ่ะเราเรียนแต่แค่แบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเขาหว่านพยายามหว่านเราใช่ปะมันแบบวิทย์คณิตอังกฤษไทยสังคมนู่นนั่นเพื่อที่เพื่อที่จะให้เด็กรู้ว่าอะไรต้องการไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยพอแยกออกมาจากศิลปภาษาที่เรามาศิลปภาษาแต่พอเนี้ยพอขึ้นมามหาลัยอ่ะมันจะมีบางวิชาที่แบบ เอาไปใช้ได้จริงเลย ซึ่งแบบมันก็เอาไปใช้ได้จริงเลยจริงๆในตอนนั้นเลยหรือว่าอาจจะใช้ได้จริงในอนาคตในแบบเวลาการ
การ
เวลาการประกอบอาชีพอะไรอย่างนี้ใช่ใช่
การเรียนต่อไป อืม แล้ว
ใช่ใช่ใช่อะไรแบบนั้น
เขาเรียกอะไรปรับตัวยากไหมอะ
ปรับตัวยากไหมเราว่าเราปรับตัวไม่ค่อยยากเพราะว่าอย่างหนึ่งเรามากับพร้อมพร้อมกันกับเพื่อนสามคนที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน
อ๋อ
ใช่คือแบบเรามาพร้อมกันเลยสามคน
มาพร้อมกันนี่คือติดรอบพอร์ตเหมือนกันเลยเหรอ
แล้วก็เลยแบบเริ่มจับกลุ่มกันตรงนี้ เราติดรอบพอร์ตกับเพื่อนสองคนแล้วก็อีกคนหนึ่งติดรอบสอง
อ๋อ โคตรเท่เลยว่ะมีเพื่อนไปด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ ก็นั่นแหละมันก็ต้องมานิดนึงมันก็เลยแบบ
เออ
คือเราเรามาอยู่ในช่วงโควิดเว้ยซึ่งตอนนั้นอะช่วงโควิดแรกๆอะเราไปไหนไม่ได้เลยซึ่งเราก็ต้องแบบโทรหาแบบพยายามพยายามสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน
เออ
ระยะไกลเออซึ่งแบบมันก็เลยแบบโอเค ก็เลยมีเพื่อนอะไรอย่างนี้เริ่มจับกลุ่มกันนู่นนี่นั่น
แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะมันยังไม่มีภาค ปฏิบัติเหรอดุริยางคศิลป์อะ จะเรียนออนไลน์ยังไงอะ
มัน ไม่มี มันก็ไม่เชิงนะเหมือนกับว่า ว่าคือมันจะผสมกันเว้ยมันจะ onsite แล้วก็ออนไลน์ด้วยซึ่งมันก็จะมีวิชา onsite ที่แบบว่าต้องใช้คอมต้องใช้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นใช่ปะแบบพวกวิชาตัดต่อวิชาเอ่อวิชาคอมวิชาตัดต่ออะไรเงี้ยคือมันก็ต้องใช้อุปกรณ์ซึ่งต้องไปที่ที่คณะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกมาที่คณะเขาก็จะให้เรียนออนไลน์แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมแล้วก็เรียนออนไลน์ได้อะไรแบบนั้น ใช่ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์ซะมากกว่าเพราะว่าเราจะใช้พวกวิชาการเป็นส่วนใหญ่มันจะเหมือนกับว่าปีหนึ่งที่เราเรียนมามันจะเป็น
อืม
marketing ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ อ่าอุปกรณ์อะไรมากเท่าไหร่ก็เลยแบบนั่นแหละก็เลยเรียนผสมผสมกันไป
อืมปีหนึ่งยังเป็นพื้นฐานอยู่อะเนาะ
พื้นฐานเจ้าเรียกว่าพื้นฐานไหมก็พื้นฐานใช่เราจำได้ว่าตอนเราเรียนปรับพื้นฐานน่ะคือเราไม่ได้นอน เลยเว้ย
ทำไมอะ
คืออาจารย์ให้โจทย์มาว่า นักศึกษาให้ให้แบบเหมือนเป็นคน organize งานทั้งหมด ให้คิดโครงการมาโครงการหนึ่งแล้วก็ pitching คือนำเสนอให้อาจารย์ ดูว่า เราเราเราทำอะไรเรามีงบเท่าไหร่เราจ้างนักไอจ้างศิลปินเท่าไหร่จ้างนู่นนี่นั่นงบประมาณทุกอย่างทำเป็นแบบทำเป็นแบบทางการหมดเลย เออเรียกไม่ไม่ถึงทางการกึ่งทางการหมดเลยซึ่งเราก็นั่งคิดกับเพื่อนแบบเชี่ยทำอะไรรู้วะพอเราเราอะทำไปแล้วเว้ยเราทำแบบพวกเกี่ยวกับตลกอะไรนี่แหละรายการตลกทีวีนู่นนี่นั่นเออเสนอไปอาจารย์บอก สเกลมันใหญ่เกินไปครับ แล้วเราก็แบบเอ้าเชี่ยแล้วทำไงวะ เชี่ยแล้วก็แบบโอเค
คือต้องแก้เหรอ
โอเคครับอาจารย์ ยกโปรเจกต์ใหม่หมดทุกอย่างแล้วก็คิดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืมอันนี้คืองานปีหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่า อันนี้คือเรียนปรับพื้นฐาน
โอ้โห โอ้โห
อันนี้คือเรียนแต่ว่าเราเราคิดว่าไอการที่มันเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือมัน มันอะไรอะเขาเรียกมันสนุกนะเว้ยคือมันไม่มันได้คิดไปด้วยแล้วมันแบบมันไม่ใช่แบบพวกตัวเลขนู่นนี่นั่นที่เราต้องมานั่งคิดอะไรเยอะแยะใช่ไหมพวกแบบวิทย์คณิตอะไรเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งเราไม่ค่อยชอบอะไรพวกนั้นอยู่แล้วเราจะเป็นสายครีเอทีฟมากกว่าแบบโอเค งานจะเป็นอย่างนี้อย่างงู้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อืมวิชาแปลกๆไหมอะ
วิชาแปลกๆถ้าแปลกที่สุดของเราก็คือที่เจอมาตอนนี้ปีหนึ่งเทอมสองคือวิชาสตาร์ทอัพ มันคือการสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ของของเราเลย
อืม
ใช่ใช่คือสตาร์ทอัพอะคือว่าเรามันดีมากเว้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเราเลยก็ว่าได้ที่แบบ หันมาสนใจพวกการลงทุนแบบเริ่มเริ่มเล่นหุ้นเริ่มเล่นเริ่มเล่นเอ่อคริปโตเริ่มศึกษาการลงทุนในทุกๆแบบซึ่งเราแบบไม่เคยแบบคิดจะศึกษาอะไรพวกนี้มาก่อนเลยจนเราได้เรียนวิชาเนี่ยเราก็รู้ว่าแบบเออแบบจริงแล้วการลงทุนมันก็น่าสนใจแล้วก็มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะไรเงี้ย
อืม
มันคือวิชาว่าแบบต้องทำธุรกิจขึ้นมาเองต้องสร้างโมเดลธุรกิจขึ้นมาเองต้องหาวิธีการโปรโมทหาวิธีการนำเสนองานให้เขาเรียกว่าผู้บริหารอื ซึ่งผู้บริหารของเราอะก็คือ K-Bank กสิกรใช่คือแบบแบบ pitching นำเสนอโปรเจกต์ให้เขาว่าเออเราทำอย่างนี้นะอันนี้อย่างนี้นะ prototype เราเป็นอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะรับฟังแต่แค่แบบอันนั้นก็คือเหมือนกับว่าแค่แค่นำเสนอเฉยๆนะไม่ได้เอาไปทำจริงๆแต่ว่ามันก็คือการแบบคิดจริงๆใช่ใช่
อ๋อเขานึกว่าคณะนี้เรียนแค่เกี่ยวกับดนตรีเท่านั้นนะเด็กแต่ไม่ใช่นะเนี่ย
เอาจริงๆเราเราเราก็นึกว่าอย่างนั้นเว้ยเรานึกว่าแบบ แบบดนตรีจะเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆก็คือ
อืม
marketing จะเยอะกว่า music ตอนที่ตอนที่เข้ามาตอนประถมนิเทศอะอาจารย์จะบอกเลยว่าแบบเออพวกพวก you รู้นะพวก you ต้องรู้ก่อนนะว่า music อะแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนส่วนอื่นก็คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือธุรกิจ ใช่แล้วเราเลย
อืม
แบบโอเค โอเคโอเคโอเคก็ก็โอเค
ก็เข้ามาแล้วเนาะต้องเรียน
แต่มันดีนะมันมันทำให้แบบนึกว่า เออมันทำให้นึกว่าแบบ ดนตรีอะทำยังไงให้ได้เป็นเงินวะเอออะไรแบบนั้นอะ
อืมเปลี่ยนมุมมองอะเนาะ
ซึ่ง มันก็คือแบบถ้าจบไปใช่ไหม เออใช่ประมาณนั้นถ้าจบไปอะคือเราก็จะไปเป็นแบบ ตอนแรกที่เราคิดนะผู้บริหารค่ายเพลง ซี อี โอ ค่ายเพลงผู้จัดการศิลปิน เอ อาร์ ศิลปินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็มันก็มีไปได้หมด ซึ่งผลผลงานที่ตอนนี้ที่เป็นนักศึกษาจริงๆแล้วก็มีผลงานออกมาถ้ารู้จักก็น่าจะเป็นไม้หมอนพี่ไม้หมอน อ่าพี่ไม้หมอนพี่ไอซ์ธมน
อืม
ประมาณนี้
อืม
นั่นน่ะประมาณนั้น
สังคมในมหาลัยเป็นไงบ้างอะได้ไปมหาลัยยังตั้งแต่เรียนมา หรืออยู่แต่ออนไลน์
เอาจริงเราได้เราเราก็เราก็ได้ ไปแล้วนะแต่ว่าไปแบบไม่ได้ไปทุกวันแบบมออื่นอะไรอย่างงี้มั้ง มันมันก็โควิดด้วยอะไรด้วยใช่ปะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ไปทุกวันก็แบบนี้อ่ะสลับวันเว้นวันมีอยู่อ่ะมีอยู่ช่วงที่แบบไปติดกันสองอาทิตย์แล้วก็อาทิตย์ถัดมาโควิด
อืม
รอบใหม่รอบล่าสุดนี่แหละ
อ๋อ
จนเราแบบ
มันเหมือนจะหาย
เชี่ยเอ้ย แล้วมันมันเหมือนจะหายก็แบบเชี่ยมาอีกแล้วแล้วเราก็แบบ โอ้โหแม่ง นั่นแหละแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ถูกปะเราก็เลยแบบโอเคโอเคโอเค
อืม ยอมรับมัน
ก็ต้องปรับปรับตัวตามสภาพไปต้องต้องยอมรับมันอ่ะเพราะว่าเออ
อืม ค่าเทอมแพงปะขนาดนี้
ค่าเทอมแพงไหมเอาจริงเรา ถ้าสำหรับ คณะนะครับคณะ เป็นสาขาที่ค่าเทอมถูกที่สุด
อืม
ประมาณห้าหมื่นเจ็ด
ไม่ถูก
เอาเอาจริงเอาจริงมันก็ไม่ถูกเว้ยเพราะว่าถ้ามองในทางกลับกันอ่ะ
ถูกที่สุดในคณะแล้วใช่ปะ
ใช่ถูกที่สุดในคณะแล้วจริงๆเว้ยห้าหมื่นเจ็ดอ่ะจริงๆแต่ว่าพวกที่สูงขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกก็คือแบบพวกแจ๊สพวกคลาสสิกพวกเชิงแจ๊สอาจจะอยู่ที่ประมาณหกหมื่นห้าหรือว่าเจ็ดหมื่นนี่แหละแล้วก็คลาสสิกก็ประมาณนั้น
อืม ไม่ถูก อืม
แล้วก็เชิงพาณิชย์เชิงพาณิชย์ก็จะประมาณเท่าไหร่อ่ะห้าหมื่นห้า หกหมื่นห้าประมาณนั้นเราก็จำไม่ได้เหมือนกันเลยราคาประมาณนี้ประมาณนี้
อืม แล้วอันนี้เรียนกี่เทอมอ่ะ
เรียนกี่เทอม เอ่อปีละสองเทอม
อ๋อ อันนี้คือแกอยู่ปีหนึ่งเทอมสอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่เราอยู่ปีหนึ่งเราเราเพิ่งจบปีหนึ่งตอนนี้กำลังขึ้นปีสอง
อ๋อเป็นปีสองแล้ว
ใช่ครับผมตอนนี้ปีสองแล้ว
แล้วเขาเรียกอะไร
แต่ก็เราต้องรู้อีกทีว่าไปเรียนที่คณะได้หรือเปล่า
<laughs> น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะ
อืมนั่นแหละอะไรอยู่เลย
อืม
อ่าเราจะข้ามผ่านเรื่องนี้ไป
เออเขาเรียกอะไรจบมาคิดว่าทำงานด้านไหนได้บ้าง
เราว่าตอนแรกอ่ะเราจะเป็นซีอีโอค่ายเพลงเว้ยซึ่ง มันก็แบบ มันเริ่มมันเริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยแน่ใจมากเท่าไหร่แล้วว่าจะเป็นแค่อย่างเดียวหรอเพราะในยุคนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า เงินเดือนเป็นหมื่น เป็นหมื่นอ่ะแค่หลักหมื่นอ่ะมันมันไม่พอจริงเว้ยคือเราแบบลองลองคิดดูแล้วนะว่าแบบอ๋อโอเค
อืม
แบบประมาณนี้อายุประมาณนี้อายุประมาณนี้แบบต้องทำอะไรยังไงคือมันก็แบบไม่พอจริงๆซึ่งอาจจะเป็นเดี๋ยวค่ายเพลงแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เป็นนักลงทุนด้วย แล้วก็อาจจะไปเป็นแบบโค้ชนู่นนี่นั่นอะไรมันก็ต้องอยู่กับอนาคตแหละอืม
อืมมันเป็นไปแบบได้หลากหลายอย่างก่อนที่แบบ
ใช่
เมื่อก่อนที่คิดใช่ปะพอพอได้เรียนแล้วมันรู้ว่าเออมันไปได้หลายทางกว่ากัน
ใช่ใช่ อ่ามันไปได้หลายทางจริงนะคือแบบคือต้องเข้าใจว่ามันเป็นธุรกิจใช่ไหมธุรกิจดนตรีดนตรีและบันเทิงบันเทิงซึ่งมันเป็นไปได้หมดเลยสามทางซึ่งสามทางมันก็จะแตกแขนงไปอีกว่า มันจะมีอาชีพอะไรรองรับ
อืม
ใช่ใช่ประมาณนั้น
แล้วคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์ตกงานไหมอะ
เราคิดว่าเอาจริงนะคือสาขานี้อ่ะ เราว่าเป็นสาขาที่ ไม่ไม่น้อยอ่ะน้อยอ่ะน้อยมากอ่ะเพราะว่ามันรองรับงานเยอะไว้มากเว้ยเพราะว่าดนตรีธุรกิจแล้วบันเทิงอีกมันก็แบบ
อืม ไม่ได้หลายสาขามันได้แขนงอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าเป็นสาย ใช่ใช่ หลายแขนงถ้าเป็นดนตรีก็คือแบบโอเคเป็นซีอีโอค่ายเพลงเป็นอาจจะเป็นโปรดิวเซอร์ได้ก็ด้วยแล้วก็เอ่อถ้าบันเทิงก็แบบพวก วงการบันเทิงใช่ปะล่ะพวกแบบ อาจจะไปเป็นนักข่าวก็ได้ เอออาจจะไปเป็นพวก reporter แบบรายงานสถานการณ์นู่นนี่นั่นธุรกิจก็ตรงๆอยู่แล้วก็สามารถเป็นนักธุรกิจได้เป็นนักธุรกิจดนตรีได้นู่นนี่นั่นมันก็จะเยอะไปอีก
มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมจ๊ะ
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับถ้าแบบสนใจก็ลองหาข้อมูลก่อนเพราะว่าคณะ คณะนี้มันมีมาแล้วนานจริงๆก็จริงแต่ว่า แต่ว่าคือ
สาขา
สาขาเราอะเป็นสาขาปีที่เจ็ด ซึ่งมันก็มันอาจจะใหม่หน่อยซึ่งค่าเทอมมันก็จะแพงนั่นแหละครับค่าเทอมก็จะแพงแต่ว่าถ้าอยากเรียนจริงๆนะคือตอนแรกเราเรา แบบอาจจะไม่ได้เรียนที่นี่แล้วเว้ยเพราะว่าค่าเทอมแพง
อืม
ซึ่งพอเราแบบพอลองคุยกับที่บ้านใช่ไหมว่าแบบเออมันมีกยศนะมันมีนู่นมีนี่นะมันแบบถ้าอนาคตอะคือมันก็รับรองสายงานได้มากกว่าสายอื่นอะไรเงี้ยเราก็พูดพูดใช่ไหมแล้วก็แบบโอเคที่บ้านก็ยอมรับจนจนเราได้เรียนก็คือตอนนี้เราก็กู้กยศอยู่ด้วยซึ่งมันก็ผ่อนผ่อนไปได้เยอะอะมันก็ผ่อนที่บ้านไปได้เยอะ
อ๋อมันมันมันมีแบบให้กู้อยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่ ใช่มีมีกู้กยศอย่างเดียวนะแต่ว่ากลอไม่มีแล้วก็มีทุนมีทุนต่างๆก็ มันก็จะมีไปเอาง่ายคือเราก็เห็นมาล่าสุดแล้วก็คือ เพื่อนๆที่ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ
อืม
ได้เงินห้าพัน อ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้เพิ่งเห็นมา
สี่จุดศูนย์ศูนย์เลยหรือ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ เอาจริงคือการเก็บการเก็บเกรดของมหาลัยเนี่ยไม่ไม่ยากนะเว้ยเอาจริงหรือว่าแค่ตอนปีหนึ่งก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราเรียนรู้เราเรียนมาแล้วเรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากอะเพราะว่าเกรดเราไม่เกรดเราดีมากเกรดเราแบบประมาณ
อืม
ไม่เอาง่ายๆไม่ต่ำกว่าสาม
อืม
ก็คือสามบนๆเลยสามแบบสามจุด
เกือบสี่อ่ะ
สามจุดหกสามจุดสี่ก็ครึ่งครึ่งแล้วกันก็ครึ่งครึ่งสี่ครึ่งครึ่งสี่
เออ
ใช่ใช่
อืมก็ไม่ได้เก็บยากอย่างที่คิด แล้วเขาเรียกอะไรการเก็บคะแนนมีแบบ
ใช่ใช่
เพราะว่านี้มันยังไม่ได้ไปมหาลัยมันน่าจะยังแบบเก็บออนไลน์อยู่เนาะยังไม่ได้มีเก็บแบบ แบบทฤษฎีเอ้ยแบบปฏิบัติ คะแนนปฏิบัติ
อ๋อ มันก็ ไม่เชิงนะมันก็แบบ จะเรียกว่าผสมผสมกันแล้วกันเออมันก็แบบมีเก็บแบบ
อืม
ที่ที่มอบ้างแล้วก็เก็บออนไลน์บ้างแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือเก็บเก็บออนไลน์เป็นส่วนใหญ่
อืม
ใช่ใช่
แล้วเขาเรียกอะไร
พอเขาจะสั่งงานมาแล้วก็เราก็ต้องทำงาน
คณะแกส่วนมากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ถ้าคณะอ่ะส่วนมากที่เห็นก็เอาจริงมันคล้าคล้ากันไปอ่ะแต่ถ้าสาขานะ
อืม
ผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชาย
จริงอ่ะ
สาขาเรา
เขาคิดว่า
จริง
คณะและสาขาเป็นผู้ชายมากกว่า
แต่แต่เอาจริงคือการที่ผู้หญิงผู้ชายมันเยอะกว่าน้อยกว่ามันไม่สำคัญเลยเพราะว่า
อืม
สังคมที่เนี่ยคือดีก็ดีอะสังคมดีมากสังคมมันมันอยู่กันนิดเดียวอะมันก็แน่นแฟ้นถูกปะล่ะเออมันก็เลยแบบเกี่ยวแน่นแฟ้นนะครับผม
อยู่แบบเหงาเงาอ่ะ
ใช่ครับนั่นแหละ
เหงาจริงทำไม เขาไปคณะเดียวทำไมเขาไม่เอาคณะอื่นไปเป็นเพื่อนด้วยฮะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้อันนี้ ไม่แน่ใจว่าข่าวถูกไหมนะแต่เคยได้ยินมาว่าก็เคยก็เคยเอาไปตั้งอยู่ในวังท่าพระแล้วมีปัญหาอะไรกันนี่แหละแล้วก็เขาเลยแยกออกมา
อืม
รู้สึกนะถ้าถ้าจำไม่ผิดเออที่เคยได้ยินมาเคยได้ยินมาแล้วเขาเลยแบบอืมก็แบบแยกออกมาตั้งใหม่เลยอะไรอย่างนี้
อืมเลยเป็นคณะแบบรักสันโดษ
แต่ว่าเราก็ ใช่ใช่แต่ว่าเราเราก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะ แบบ เอ่ออะไรเขาเรียกมีปฏิสัมพันธ์เพราะมันก็ต้องมีงานมีงานแบบมหาลัย
อ่าฮะ
มหาลัยใหญ่เลยอะแล้วก็แต่ละเขตก็มารวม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 กันก็มีงานก็มีงานอยู่แต่นั่นแหละครับปีที่แล้วโควิดครับก็เลยไม่ได้ไปไหน
อ๋อไปรวมไปรวมงานอยู่ อ๋อ
ใช่
ก็ใช่เขาจะมีชดเชยให้ไหมอะ
ไอ้ไม่แน่ใจว่ะคือเราว่า มันก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนั่นแหละแต่ว่าปีเราอ่ะไม่น่ามีชดเชยแล้ว
โอ้
เราเราว่าอย่างนี้
มันมันจะขึ้นปีสองแล้วเนาะ
อืม น่าจะต้องแบบ อืม เพราะว่ามันมันมันผ่านไปแล้วไงอืมเราก็เลยโอเคโอเค
อ่าขอสามคำให้กับคณะหน่อย
สามคำ
อืมสาขาก็ได้คณะหรือสาขา
ค่าเทอมแพง
ใช่แพงจริง
อะไรครับ
แล้วแบบมีซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีกไหม
เอาจริงแต่ว่าแพงเว้ยแต่ว่า อ่าไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มีซื้ออุปกรณ์เพิ่มยกเว้นแบบเอาจริงถ้าคนที่จะมาเรียนที่นี่จริงๆอ่ะคือเราแนะนำว่าอย่างน้อยอ่ะ
อืม
ไม่คอมก็ iPad ก็ต้องมีก็ต้องมีติดไว้บ้างอืม
อืมมันเรียน
คอมที่แบบสเปคสเปคประมาณ ตัดต่อได้ render ไฟล์ได้อะไรอย่างนั้นคือมันจะมีมันจะมีเพราะปีหนึ่งแค่ปีหนึ่งก็ต้องเจอแล้วซึ่งปีสองที่ได้ยินมาเราได้ยินผู้รุ่นพี่บอกว่าหนักมากแบบไม่ได้นอนเลยซึ่งเป็นคน
อืม
organize งานทุกอย่างทั้งหมดแบบจริงๆแบบจัดคอนเสิร์ตหรือเปล่าจัดอีเวนต์หรือว่าจะจัดประกวดนู่นนี่นั่น มันก็ต้องแบบนั่นแหละครับ
อืม แต่มันก็เหมือนคณะ
ก็จะต้องรอเจอตอนปีสอง
นิเทศเนาะ
ใช่เอาจริงอ่ะเราเรากับเพื่อนอ่ะจะชอบเซลไอสาขาตัวเองไว้ว่าแบบ อ่า อะไรนะธุรกิจดนตรีเอก เอกทุกอย่างอืมทุกอย่างจริงๆอ่ะคือแบบทุกอย่างเลย
อืม ที่พูดมาเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นนิเทศที่เขาเคยสัมภาษณ์อะเหมือนนิเทศเลยแบบเขานึกว่าแกเรียนนิเทศอยู่นะเนี่ย
ใช่ใช่มันมันคล้ายมันมันแบบนิเทศดนตรีแล้วกันอ่ะ เออเราเราตีว่าเป็นนิเทศดนตรี
อืม
ประมาณนั้น
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผม
เฮ้ยมีผลงานฝากติดตามให้เราติดตามไหม เผื่อน้องๆอยากไปเป็นติดตามดูนิด
อ่าก็ฝาก ก็ถ้าฝากติดตามก็ ฝากเดี๋ยวฝากลิงก์แล้วกันเนาะฝากลิงก์ไว้ข้างล่าง
อ่าฮะ โอเค
description ก็คือมีผลงานที่แบบเป็นเพจเป็นเพจด้วยแล้วก็เป็น ไอ จี ด้วยก็ถ้ามีปัญหาสอบถามอะไรก็เดี๋ยวจะทิ้ง
อืม
ไอ จี ไว้ด้านล่างครับผม
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย ดูจบแล้ว ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้ว คอยติดตามดูนะว่าคลิปต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ใคร มหาลัยอะไร คณะอะไร บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ